ขี้หมูบำรุงหัว ขี้วัวบำรุงใบ ขี้ไก่บำรุงผล โค้ดลับง่ายๆ ฉบับชาวไร่ชาวสวน ไว้สำหรับท่องจำและนำไปใช้คำว่าขี้หมูบำรุงหัวก็คือ ปุ๋ยที่มาจากขี้หมูจะมีธาตุอาหารที่ช่วยบำรุงรากบำรุงหัวของพืช เช่น มันสำปะหลัง มันแก้ว แครอท มันฝรั่ง ขิง ข่า กระชาย เป็นต้น เพราะในขี้หมูจะมีธาตุอาหารหลัก อย่างโพแทสเซียมอยู่มากนั่นเอง ส่วนขี้วัวบำรุงใบก็คือ ปุ๋ยจากขี้วัวจะมีธาตุอาหารที่ช่วยบำรุงใบของพืช เหมาะสำหรับผักต่างๆ ที่เราจะใช้ทานใบ เช่น ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง ผักชี ต้นหอม หรือผักใบเขียวที่เราใช้กินใบอื่นๆ เหตุผลที่ขี้วัวเหมาะสำหรับพืชกินใบก็คือ ในตัวของขี้วัวจะมีสัดส่วนของไนโตรเจนที่เยอะ ซึ่งเหมาะสำหรับบำรุงใบเร่งเขียว ส่วนขี้ไก่บำรุงผลก็คือ ในตัวของปุ๋ยขี้ไก่จะมีธาตุอาหารที่ช่วยบำรุงผลของพืช โดยเฉพาะผักกินผลหรือผลไม้ เช่น พริก มะเขือ ฟักทอง บวบ มะนาว เพราะว่าในตัวของขี้ไก่จะมีสัดส่วนของฟอสฟอรัสที่สูง ซึ่งจะช่วยบำรุงดอก เร่งดอก เร่งผล คำพวกนี้เป็นภูมิปัญญาของเกษตรกรชาวบ้าน ทำให้จำง่ายและใช้ได้ผลดี อาจจะมีคนถามว่าเอาขี้หมู ขี้วัว ขี้ไก่ใส่สลับกันได้ไหม คำตอบก็คือได้ เพราะว่ามันก็เป็นการบำรุงพืช บำรุงผัก บำรุงผลได้เหมือนกัน แต่มันจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าเราใช้ให้ตรงสูตร หมูหัว วัวใบ ไก่ผล โค้ดหกคำ จำให้แม่น ป้าขอเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปุ๋ยคอกที่กล่าวมาจะมีปริมาณมากน้อยต่างกัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น การเลี้ยง การเก็บรักษา แหล่งที่มาของมูลสัตว์ นอกจากปุ๋ยคอกจะมีประโยชน์ต่อพืชผักแล้ว ปุ๋ยคอกก็ยังช่วยป้องกันรักษาหน้าดิน และบำรุงดินให้เหมาะสมกับการปลูกพืชปลูกผัก ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม แล้วเม้นมาพูดคุยกันบ้างเด้อ บ๊ายบาย